นั่งกินหมูกระทะวิวดีอาหารอีสานรสจัดจ้านและเมนูให้เลือกเพียบพร้อมเค้กโฮมเมดที่อร่อยสุดๆร้านดังที่ใครก็รู้จักเค้กที่รักปักธงชัยร้านกว้างมากมีที่จอดรถเหลือๆจะมากับเพื่อนแฟนหรือครอบครัวก็ตอบโจทย์มีโซน indoor นั่งเย็นสบายแบบ private โซน outdoor รับลมธรรมชาตินั่งมองวิวทุ่งนาแบบฟินๆมาร้านนี้ไม่กินอาหารอีสานถือว่าพลาดเมนูเด็ดประจำ season นี้ก้อยไข่มดแดงไข่มดแดงเน้นๆแซ่บซีดกลมกล่อมมื้อนี้ขาดส้มตำไม่ได้เลยตำปูนาปูนานึ่งเนื้อแน่นแซ่บจัดจ้านแซ่บกันต่อยำหอยแครงตัวใหญ่ๆคู่กับน้ำยำสูตรเด็ดโคตรดีสายปิ้งย่างตั้งจานหมูกระทะปิ้งย่างสุดฟินเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มสุดแซ่บเมนู signature ขนมจีนหม้อปลาร้าเสิร์ฟมาเป็นหม้อดินหอมนัวครบเครื่อง seafood lover ต้องลองหมึกนึ่งมะนาวหมึกสดเด้งเปรี้ยวแซ่บสะใจกุ้งเผาตัวใหญ่เนื้อแน่นหวานฉ่ำไม่ได้มีแค่เมนูแซ่บๆนะพิซซ่าแป้งกรอบเครื่องแน่นชีสเยิ้มแหนมเนืองสายรักสุขภาพก็มีให้เลือกกินอิ่มแล้วนั่งฟังดนตรีสดเพลินๆบรรยากาศตอนเย็นคือดีได้ทั้ง feel chill และโรแมนติกอิ่มแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับมาต่อที่คาเฟ่เค้กที่รักกันก่อนอยู่ตรงข้ามร้านใหม่เลยมีเค้กโฮมเมดอร่อยๆเพียบเค้กวันเกิดเนื้อเค้กเนียนนุ่มขนมปังเบเกอรี่ทำเองทุกเมนูบิงซูหวานเย็นสดชื่น top ด้วยแคนตาลูปฉ่ำๆโปะวิปครีมหอมมันสุดๆส่วนใครอยู่ในเมืองปากไม่ต้องนั่งรถออกมาไกลสาขาตลาดอยู่ข้างๆ เอส ซี บี มีเค้กเครื่องดื่มสมูทตี้ให้เลือกเยอะมากแถมตอนนี้มีโปรแรงชานมแก้วที่สองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ร้านเค้กที่รักเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มครึ่งอยู่ในหมู่บ้านนกออกปักธงชัยใครกำลังหาร้านเด็ดร้านสวยอาหารอร่อยวิวดีต้องมาลอง